ทักทายพี่น้องตอนแลงๆครับ ถึงเวลาก็ให้หัวอาหารกบล่ะครับ กำลังกินหัวอาหารนะครับเนาะ น้ำสะอาดครับบ่อนเลี้ยงกบเพราะว่าผมเลี้ยงอยู่ ขอบสาครับ กบก็ หาโตโลครับพี่น้อง กำลังกินหัวอาหาร เบิ่งไปเบิ่งมาก็เพลินดีนะครับเนาะ บรรยากาศตอนแลงๆมาให้หัวอาหารกบ น้ำเลิกเด้ครับนี่ตรงขอบสาตรงนี่ เพราะว่าตีนสาเนาะครับเนาะ เพียงขาเข้าพุ่นล่ะครับ เลยขาเข้าพุ่น ก็เอาผักกะโตนะครับเนาะ ผักกะโตมาลอยให้เขาเกาะนะครับเนาะ กำลังกินครับ เบิ่งไปเบิ่งมาก็เพลินดีเนาะครับเนาะ เบิ่งความเจริญเติบโตของเขา เอามาเลี้ยงก็สามเดือนก็หา เอาหาสามเดือนครับ เดี๋ยวก็บ่หลายนะครับเดี๋ยวก็ประมาณร้อยกว่าตัวนี่แหละครับ ตอนนี้ก็กำลังสั่งอยู่ครับเนาะเพิ่นก็สิมาส่ง วัน เสาร์สิมานี่แหละครับ ก็มาลงก็บ่เทื่อละหลายแหละครับเทื่อละ ก็หาพันตัวเนี่ยครับ มันก็มีนะนะครับเนาะเอามาในความนี่ใหญ่มันก็มี การกัดกันล่ะครับ กว่าสิใหญ่เนาะครับเนาะ หมู่อยู่ไกลๆคือบ่มากินบ่ครับเพราะว่าผมจะถิ่มหัวอาหารให้ บริเวณเดียวนะครับเนาะ ให้เขามากินโฮมกัน เบิ่งไปเบิ่งมาก็เพลินดีครับพี่น้องเอ้ย ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะต่อยอดหลังจาก การทำไร่ทำนาก็มาเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเนี่ยครับเสริมนะครับเนาะ เพลินดีครับพี่น้อง น้ำสะอาดเด้อครับเด้อเบิ่งแต่สีน้ำก็ออกนะครับเนาะ บ่มีดำบ่มีขุ่นหยังนี่ครับเนาะน้ำก็น้ำสาเลยครับ เลี้ยงอยู่ ตีนสาเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ หน้าฝนน้ำท่าอุดมสมบูรณ์น้ำก็หลายอยู่แหละครับอยู่สาเนาะครับเนาะ ก็เลยเอาผักกะโตมาเกาะนะครับให้เขาเกาะ เวลาเขา ยามกลางคืนนะครับเนาะ บางตัวก็ขึ้นไปเทิงพู้นล่ะครับ บ่อน ไปนอนข้างบนบนดินครับ บางตัวก็อยู่นำผักกะโตล่ะครับช่วงยามกลางเว็นนะครับเนาะ แดดมันร้อนเขาก็อยู่นำผักกะโตล่ะครับหลบอยู่นำผักกะโต ทักทายพี่น้องตอน แลงๆล่ะครับถึงเวลาก็มาให้หัวอาหารกบครับ เบิ่งไปเบิ่งมาก็เพลินดีพี่น้อง